ค่าก็อาจจะมีการปรับนะ
เดี๋ยวนะเอตันมึงเก็บถุงไว้ในถุงเหรอหรือว่าอะไร
RP ถ้าค่าอาจจะมีการขายข้อมูลแบบฟรีก็ได้นะ หรืออาจจะแบบ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
อาจ
ตอนนี้
จะไม่ได้อาจจะไม่ได้ขายแต่อาจจะมีการปรับเนื่องจากค่า
ไรดาโต
มึงเก็บถุงไว้ในถุงเหรอ
ถ้าคุณผมก็
เก็บไว้ในถุง
มหากาพย์ม่อนกรุงแตกครั้งที่สอง
ไม่ได้อยากแต่ว่าเนื่องจากศพมอนมา
มีใครจะซื้อเหล็กไหมเหล็ก10ก้อนไดมอนด์หนึ่งอัน
กูไม่คุม
เดี๋ยวนะ
ไม่คุมให้ เออ
คุณโตโน่
อ๋อ
ข้อมูลสำคัญแลกกับ diamond หนึ่งก้อนใช่ไหม
ใช่ มีอยู่สองข้อมูลหลักๆตอนนี้
โนถ้าจะบอกข้อมูลกันเข้าแบบคนละเข้าไปคุยสองต่อสองอันนั้นดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นรู้
เอตัน
ว่าจะเปิด
โอเค มึงอยากลองตั้งชื่อเขาลูกนี้ไหมล่ะ
เอตันย้ายดิส
ได้
ผมเรียกว่าเขาเหล็กภูเขาเหล็ก
เอตันพวกเราย้ายดิสกัน
โอเคอะ การค้าดีกว่า
ผมเรียกมันว่าภูเขาเหล็ก
คุณโตโน่ เดี๋ยวเจอกันตรงจุด spawn
โอ้กลับไปไม่ได้หรอกถ้าว่าจะกลับต้องทุบเตียงติ๊กออก
ไปที่ไหนอะโต
ไม่ไม่โตโน่เองจะขุดเตียงแล้วไม่ได้
อ่า ไปดิส
อะ
เล่นไปเรื่อยก็ได้
ออโต้ออโต้
อะไร
อ่ะได้ได้ เดี๋ยวค่อยจ่ายเออเอา
โอเคโตโน่เดี๋ยวเราไปลิสด้วยนะเพราะเราก็
ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณรู้ตำแหน่งบ้านของผมเด็ดขาด
ตอนนี้ผมจะไม่ให้คุณแต่คุณสามารถรู้ตำแหน่งบ้านของผมได้ติ๊กบอกพิกัดหน่อย
เออ 65แล้วก็230มั้ง ประมาณนั้น
ประมาณนั้นคุณมาที่นี่ก็จะจ่ายช้าเมื่อผมได้รับเงินแล้วผมจะบอกข้อมูลของข้อมูลในราคาหนึ่งเพชรลดราคาให้
เดี๋ยว คือผมต้องไปถึงคือผมต้อง หอบตัวเองไปถึงบ้านพวกคุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่าโกโก้ชิงทรัพย์
พิกัดอะไรนะ
หรือว่าจะเพิ่มหรือจะเพิ่มราคาหรือจะเพิ่ม เงินที่จะให้ก็ได้นะแบบ ถ้าเพิ่มแล้วมีโอกาสจะอาจจะไปหาก็ได้แบบนี้ต้องเดินมา
อืมไม่เป็นไร
โอ้โห การตลาดไป
พิกัดอะไรนะ
ไปที่
การตลาดโคตรตึงอะ ฝ่ายกลาง
160ภูเขา จะมีภูเขาให้ขึ้นไปข้างบนภูเขา
ตุถามพิกัดโว้ย
รวยเหล็กรวย ตอนเนี้ย ไม่รวยเหล็กรวยแต่ถ่านนะมีแต่ถ่านอยู่บ้านอ่ะ
กูจะได้ข้อมูลจากฝ่ายกลางตอนไหนวะ
ห้าม ห้ามขุดแร่บนภูเขา อาจ
โต
เอตัน
เอาแห่งการค้า
หรือว่าไอ้พวกนั้นจะไปอยู่กับอยู่ที่เดียวปาโต
ฮะ
เพราะว่า คอมพิวเตอร์ยังใช้ได้นะโตพูดตรง ของยังใช้ได้หลายอย่างอยู่
ติ๊กฝากของในติ๊กฝาก
พูดตั้งแต่
เออวะมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนวะที่กรุงแตกแล้วแต่ยังอยู่ที่เดิมอยู่
ว่าแบบ
เชี่ยทำไมเราไม่คิดอย่างเรื่องนั้นเลยวะ ถึงกูจะเจาะฟาร์ม monster มันไปแล้วก็
ซ่อมได้ก็ไม่ได้
เออ เปิดข้อมูลตรงเนี้ยจะสามารถทำให้คุณนั้นสามารถพลิกจากหน้ามือเป็น ไม่เปลี่ยนจากหลังตีเป็นหน้ามือได้เลยถ้าคุณแพ้แล้วคุณกลับ ไม่ดีกว่าจ่ายข้อมูลก่อน
เออ อ่ะ
ตอนนี้คุณอยู่พิกัดไหนแล้ว
อยู่แถวจุด spawn อ่ะตอนเนี้ย
จุด spawn เหรอตอนนี้ผมอยู่หมู่บ้านที่แตกสลาย
หมู่บ้านที่แตกสลาย
บ้านเด็กหมู่บ้านที่แตกสลายมีวิลเลจเจอร์สักตัวไหมอ่ะ
ไม่มีเลย
พิกัดอะไรล่ะ
หมดเด็ก
ประมาณเดี๋ยวลงไปเช็คก่อน ขอบขอบหมู่บ้านก็ประมาณสัก-15 120แล้วก็130เป็นหมู่บ้านที่มีคนเคยค้นพบแล้ว เพราะว่าของถูกขโมยไปหมดและพืชผักก็โดนเหมือนกัน ไม่มีชาวบ้านแม้แต่ตัวเดียว
ไม่มีผักเลยเหรอไม่
-15 150แล้วก็อะไรนะ
ต้นเออ
เกาะเพชรผมเจอแล้ว
คุณโตโน่ลบ
มองขึ้นมาคุณสิหันหลังมาออโต้หันหลังมา
อ้าว นี่เหรอหมู่บ้านที่แตกสลาย
ใช่ครับมันเป็นหมู่บ้านที่ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้
อ๋อหมู่บ้านนี้ผมเจอเอง
โอเค ข้างบนเป็นภูเขาศูนย์กลางการค้าครับว่าแต่ว่าคุณจะจ่ายเลยหรือเปล่า
เอิ่ม จ่ายเลยก็ได้
เออ คุณออโต้มีอาหาร อยู่ไหมต้องการเป็นอย่างมาก
มีอะไรนะ
โอ้ย
อาหารไม่ก็พวกผลไม้แครอท
อ่ะไป
เอา drop ไปให้แล้วนี่โอเค ข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะมีประโยชน์กับคุณมาก คุณจำกรุงที่คุณตีแตกไปเมื่อครั้งแรกได้ไหม
อ่ะ
คุณรู้ไหมว่าข้างล่างนั้นน่ะมี dungeon และถ้ำ Warden อยู่
อ่าฮะ
อ่ะ
ถ้าคุณ
ซึ่ง
ถ้าคุณผมถ้าเกิดว่าคุณพาผมกลับไปที่นั่นได้ผมจะพาคุณไป หา dungeon และถ้ำ Warden นั่น คุณสนใจไหมผมรับแค่เพชรเดียวก็พอแล้ว
ถ้ำวาเดนเหรอ ถ้ำวาเดนเอตันถ้ำวาเดนเราได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง
เกาะเพชร enchant
ก็ไม่แต่อีกอย่างหนึ่งนะ คือ
เราจะตายกันอีกกี่ร้อยรอบ
คุณคือเดี๋ยว เขาไปกันเขาไปบ่อยแล้วนะในที่นั่นไม่ว่าจะเจอของอะไรบ้าง เขาพูดตรงเพราะว่าดีไม่ไปบ่อยแล้ว พูดเพื่อนเริ่มโมเดลบ่อยมาก
ขอไปเก็บเพชรก่อนนะ เพราะผมต้องไปตัวเปล่านอกบ้าน
เราก็ไม่รู้เป็นอย่างนั้นบ้างเดี๋ยวเรา
เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างคุ้มอยู่มั้ง
เออผมสามารถพาทุกท่านไปได้ทั้งสองสถานที่ เพราะผมค้นพบมันด้วยตัวเอง
เอิ่ม
ตายได้ไง อย่าบอก
เอิ่มเอตัน
ก็
มึง จำทางมา มึงจำทางไปบ้านม่อนตอนกรุงแตกครั้งแรกได้ปะ
อยู่เลย
ไป เจอกัน
แป๊บนึง
ไปเลย
วิลเลจ
ทางเข้าบ้านอยู่ตรงไหนนะกูจะเอาเพชรไปเก็บ ไม่ก็ฝากมึงไว้ก็ได้
ไม่ซอมบี้เบสล็อกมันแบบตีไกลเหลือเกินนี่
โหดไง
พูดตามตรงคือเซิร์ฟม่อนม่อนบอกว่าเป็นโหมด normal แต่ความยาก สำหรับผมยากกว่า hardcore
เออจริงแบบ วันๆแบบมันไม่เคยเจอแบบเรื่องที่ เจอแต่ monster โหดๆอะไม่เจอตัวไหนง่ายๆสู้ง่ายๆอะไรเลย
คุณโตโน่อยู่ไหนแล้วนะ
บ้านเรา ตอนนี้กำลังเดินหาบ้านตัวเองเพื่อเอาเพชรไปเก็บอยู่
เดี๋ยวมันจะตามมาถึงนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ย
คือไม่ได้อะไรหรอกกูแค่เดินบัง
นั่นใคร แต่งตัวเป็นพ่อแบบนั้นน่าจะเป็นม่อน โอ้ย
ติ๊กมาช่วยกูด่วนก่อนที่เพชรในมือกูจะหาย
พ่อ
กูช่วยกลับมาที่หมวกได้ไหม
ไม่โตโน่ตอนนี้เรายังไม่ว่าง
เอตัน
บ่อยเหรอ
<laughs> พ่อ
เจอกันทีไรก็ได้ทักทายกันตลอดเลยเราต้อง
เออ ต้องทักทายกัน นี่ไงคือกูแบบ
ทักทาย
คือ การจะทักทายกับ diamond เราก็ต้องเอาดาบ diamond ในการทักทายใช่ไหมล่ะ
ช่วงหน้าเลยเหรอเอาดีดิทำไมเหรอทำไม
ไม่เหล็กเหล็กอย่าเหล็กอย่าหา
เฮ้ย ซอมบี้ ตูใส่เกราะเพชรอยู่นะโว้ย ซอมบี้ตีเกราะเพชรเข้าด้วยเว้ย
ป่าเนี่ย
สภาพตอนเล่นเบสวอลแค่เกราะเหล็กยังตีไม่เข้าเลย
โต
เออจริง
เรา ดูว่าไอ้
ทำไม ทำไมเซิร์ฟ diamond ปรับโหม normal จริงไหมเนี่ยทำไมมันแบบ
เออ
เดี๋ยวกูจะบอก
ติ๊ก ว่าเพชรตกอยู่ในหมู่บ้านติ๊ก
อืม อะไร
ใครก็ได้นอนหน่อยผมเกลียดตอนกลางคืน
แล้วก็
ผม
ผมไม่
เกลียด
ก็เกลียด
สามารถนอนได้
ค่ะ
กัน ผมก็ไม่สามารถนอนได้ผมอยากนอนเพราะผมเกลียดตอนกลางคืน
แล้วไมค์ครับผมค้างอะไรตอนนี้ผมอยู่ในดง
โอ้ยอยู่ดีๆมันก็ไม่ยอมนอนอ่ะ
creeper เมื่อกี้
มันไม่มันมีสองคนอ่ะตอนแรกมันจะนอนแล้วแต่ไม่ยอมนอน
อ่ะโตโน่เดี๋ยวเราเป็นอ่ะแล้วซอมบี้เด็กมันมาจากไหนอีก
ตอนนี้ไอ้โตโน่อยู่ไหนแล้วนะ
ผมอยู่ในภูเขาเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ผมนะไม่สามารถกลับไปเอาเพชรคู่คุณ
ไงครับนี่แหละ ไป
ติ๊ก อะไรเนี่ยไหลใต้เหรอ
กินแล้ว
บ้านเอา
อะไร creeper หรืออะไรต่างๆมันมากันจากไหนไม่รู้
เออเฮ้ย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  เออ
ครับ
โอ้โหม่อนเอ้ยม่อน ไปเล่นคนเดียวไปม่อนถ้าจะยากขนาดนี้ ตุกกลับไปเล่น hardcore ก็ได้
เออจริง
โต
เอตัน
เออเออ hardcore ยังง่ายกว่าเยอะ
ไม่ต้องเผลอๆง่ายกว่าเลย
ติ๊กเออ ตอนเนี้ยขอใครก็ได้นอนเถอะขอร้อง
ไม่มีที่นอนครับขอโทษ
เออจริง
โต
อันเนี้ย
อะไร
ได้
จะลองเข้าไปในนั้นก่อน ในกรุงสอง
แต่จุดนัดพบมันคือจุดมันคือกรุงหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จุดนัดพบผมหมายถึงว่าช่วยพาผมกลับไปเอาเพชรเม็ดแรกแล้วก็พาไปกันอันนั้นก็พอแล้วมั้ง
ไม่รู้ว่าผมรออยู่ตรงกรุงหนึ่งอะผมไม่รู้
ผมจำทางไปไม่ค่อยได้ด้วยสิแถมตอนนี้ผมก็ต้องกลับไปเอาเพชรเม็ดแรกด้วย
เออมีคนสนใจที่จะบริจาคให้คนยากไร้ที่เป็นฝ่ายกลางจำนวนสองคนด้วยเพชรไหม
อะไรว่าฝ่ายกลางคอร์สอาหาร
อืมไม่รู้สินะแต่ล่าสุดมันมาหาศึกคนชนเทพเกิน เอาเป็นว่าเป็นมนุษย์บ้างสักครั้งเป็นจะเป็นไรไปไม่ใช่ละ
ไอ ทำไมซอมบี้มันตีไกลจังเนี่ยในเบสแล้วมันก็แบบ
Bedrock เล่นเล่นมันกว่าจาว่าเพราะจาว่าซอมบี้กากเกิน
มันก็ถูกนะ แต่เวทล็อกมึงหัวร้อนกับไอ้พวกซอมบี้ที่มันตีโคตรไกลกับบทที่
แล้ว Bedrock มันจะเล่นมันกว่าจาวามันต้องไอ้นี่ด้วยมันต้องเซิร์ฟมอน
บทที่มันแบบ เออจริง
เออติ๊กฝากไปเอาเพชรเม็ดแรกด้วยได้ไหมเออแต่ว่ากูว่าซอมบี้น่าจะ
อยู่ฝั่งไหน
respawn ละ
อยู่ตรงแถวไหน
โอเค มันอยู่ตรงหมู่บ้านอะซอมบี้ไม่รู้มัน respawn หรือยัง
คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเพชรเม็ดแรกของเองมันอยู่ส่วนใดของหมู่บ้าน
มันจะเป็นบ้านสองประตูอะตอนนั้นกูเข้าไปแอบเพราะว่ากูไม่มีอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอตันเอตัน
ประตู ไม่มีคนอยู่
นั่นไงนั่นไงติ๊กบ้านหลังนั้นแหละถ้าซอมบี้มันยังอยู่ก็จะฆ่าอยู่
เดี๋ยว เอตัน คือ
ว้าว
คือคือคือเซิร์ฟมอนมันแปลกๆป่าวะ
ของ
คือ
มัน
เอตันคือมึงรู้ไหมเมื่อกี้กูเจออะไรในเซิร์ฟมอน
เออ
กูเห็นซอมบี้น้ำแม่งว่ายแม่งลอยอยู่บนอากาศแบบว่ายแบบว่ายน้ำบนอากาศ
อาตาใจมืด ไอ้ดาวเหรอ
เออ
ถ้ามันจะยากขนาดนั้นไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ย
เออ รอตอนเช้าก่อนได้ไหมตอนนี้น่าจะไปไม่ได้ว่ะ
ผมตอนนี้ผมอยู่กรุงสอง
กูถาม บ้านพวกนี้คือเรียกเขาวงกต